เอาเริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับหมออ้อยเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาพยากรณ์ในรูปแบบใหม่ทั้ง 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ ราศีกรกฎ การงาน มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเพื่อปฏิบัติหน้าที่ การงานร่วมกับลูกน้องและบริวาร หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลกับผู้ที่อ่อนเยาว์กว่า มีโอกาสได้พบเจอแนวทางหรือช่องทางการทำธุรกิจใหม่ๆ เพื่อหาเงินหรือสร้างรายได้ บางท่านมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจการงาน มีรายได้ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ และก็คอยช่วยเหลือ การเงิน ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินแบบทุกขลาภ ได้เงินจากมรดก หรือของมีค่าบางอย่าง ของเก่า ของโบราณ โชคลาภ ท่านอาจได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ความรัก สำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่อยู่แดนไกล คนที่ผ่านการมีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีอายุมากกว่าท่าน บางท่านมีโอกาสพบรักใหม่ ในที่ทำงานพบเจอจากการติดต่อประสานงาน ลักษณะการพูดคุย ก็พบเจอแบบธุรกิจ คือเอาธุรกิจการงานมาบังหน้า สุขภาพ ระวังความเครียดอ่อนแรง และก็อ่อนกำลัง หรือสายตาพร่ามัว เรื่องทั่วไปอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางบ้าน ทางญาติ หรือการจุนเจือครอบครัว ได้เดินทางไกลไปกับบุตรบริวารลูกหลาน ข้อควรระวัง ช่วงต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่าย บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี ระวังมีปากเสียงคู่ครองด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่นการขัดแย้งด้านความคิด มุมมอง ทัศนคติ ขอให้มีสติหลีกเลี่ยงการโต้วิวาทะ พยายามใช้เหตุผลเข้าเจรจาต่อกัน ระวังจะผิดใจกับผู้ใหญ่ หลีกเลี่ยงการลงทุน ร่วมกับผู้อื่น ระวังเป็นหนี้จากการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขอให้ระวังมีโอกาสที่จะถูกหยิบยก เรื่องราวอันเป็นส่วนตัวมาพูดนินทาลับหลัง ขอให้ท่านอยู่ในกรอบแนวทางที่ดี หลีกเลี่ยงการเอาเรื่องราวส่วนตัวเล่าให้ใครฟัง เพราะเขาจะนำไปพูดต่อ สำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงโชค ลองนำบ้านเลขที่หรืออายุของแม่ มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงได้ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์ของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ โดยไพ่นาคราชประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ท่านใดที่มีความประสงค์จะดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อย ติดต่อ 099-001-5956 และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ